นี่คือสภาพเดิมๆนะครับ ก่อนเราจะแปลงร่าง นี่เก็บรายละเอียดนะครับพรมคลุมให้ครับกันสนิม Profender ครับคู่หน้า อันนี้ใส่ลูกหมากกันโคลงปรับองศาด้วยนะครับข้างหลังก็ใส่ลูกหมากกันโคลงปรับองศาด้วยนะครับ ยางกันกระแทกแบบโหลดครับย้ำกงย้ำกรให้ครบนะครับ ด้านหลังเรียบร้อยครับ อย่างงามครับ ด้านหน้าเราก็แปลงให้เป็นแบบแปะนอกนะครับนี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนน็อตหลักให้ด้วยนะครับนี่น็อตหลักเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ6ตัวนะครับ ทั้งหมดซ้ายขวา12ตัวนะครับ ปั๊มนะครับโคตรหล่อครับ นี่ครับเราก็เปลี่ยนฝาดุมกลางให้ใหม่ด้วยนะครับน้ำมันเตรียมไล่ระบบให้ใหม่ นี่ครับ น้ำมันเก่า เก็บรายละเอียดแบบสุดๆครับ กันสีลอก สวยเว้ย โอ้ยหยอดแดงกับโลโก้แดงเนาะ CGM โอ้โคตรหล่อ หลังก็ไม่ยอมนะครับ หลังเอาเรื่องนะครับ นี่ครับ ปัดล้ออีกนิดนึงก็เสร็จแล้วครับ คือตอนนี้แปลงร่างเรียบร้อยครับ โคตรหล่อครับ นี่ครับข้างหน้าอุ้ยอย่างงามครับ จำไม่ได้เลยเนี่ย มาดูทรงกันดีกว่าครับนี้ลูกค้าโหลดเป็น 1.5 ด้วยนะครับ ก็คือหน้า Twin Series นะครับ หลังปรับ8ครับ ใส่สปริงโหลดออสซี่นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือหน้าเนี่ยโหลดมา 1.5 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังเนี่ยก็ 1.5 เหมือนกันนะครับ หลังก็สูงกว่าหน้านิดนึงนะครับ เบรกนะครับ 370 เป็นไงเต็มยังรอครับ มือยัดได้หน่อยนะ อุปกรณ์แถมครบนะครับมาดูด้านหน้านิดนึง นี่ด้านหน้า 380 ครับ มือยัดได้ครับนี่ก็คือเต็มอ่ะหล่อสวยมากครับ จากตอนเมื่อเช้ามาถึงตอนเนี้ยคนละคันเลยวะบอกราคาเลยแล้วกันเนาะสำหรับคันนี้นะฮะล้อยางนะครับ 53,200 นะครับ เบรกเนี่ย 135,000 บาทนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมกันโคลงหน้า 3,800 นะครับ หลัง 2,500 นะครับชุดโช้ค 47,699 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ลองไปบวกกันเอานะฮะก็ประมาณนี้ครับฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับ MU-X 2018 นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบลูกค้าไม่ค่อยได้เห็นเนาะว่าผมจะอัปเกรดเท่าไหร่นะฮะก็วันนี้มีมาให้หนึ่งแนวทางแล้วกันเนาะก็สวยกลับบ้านไปนะครับ 4 ทุ่ม <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ เช่นเคยครับ ชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ ให้ดูทรงก่อนนิดนึงนะครับ นี่ โอ้ย โคตรสวยครับ สวยมากครับฝนตกครับวันนี้ขอโทษทีวันนี้แล้วงานมืดแน่ นะ ทรงยังหล่อครับ